สิร์ตที่นี่ไง
อะไร
ทอมดันดี ไม่รู้ไม่รู้จุกรู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เอาไม่เอาจะเอาไม่เอาไม่เอา เมื่อไรจะรู้ เมื่อไรจะเอา ไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตีเข่าโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของโทษทีเกือบจะตรีตาจองเขาเป่าร้องว่ายังสอดสิงสิงหนูไม่รู้ว่ามีแผน
แฟน
เห็นไหมเพราะกว่าของมึงอีก
และ
และสตริงนี่ฉลาดนะเอาทำนองลูกทุ่งมาแต่งเอาเนื้อลูกทุ่งมาแต่งแล้วก็มาขายพวกเราดูแปลก
อะไรอะไร ใครคนไหน
มีหลายคนเลยล่ะเอาเพลงลูกทุ่งทำนองลูกทุ่งมาแต่งแล้วก็มาเป็นเพลง
ไม่มีอะ
มีหลังล็อกเก็ตต้า
เพลงไหนอะ
คิดถึงเธอแทบใจจะขาดอนาจใจนา พิษแห่งความรักบีบคลั้นดวงใจ เห็นไหมเอาเพลงของไพวันมาแต่งแล้วก็มาขายให้เรา เยอะแยะไปหมดสตริงอะ
มีคนเดียวแหละ
ปานามา
ปานามา
ถอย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 โทเอ่ยแม่นางนกขมิ้น
มีนี่
เจ้ามาทิ้งถิ่น บินไปอยู่เห็นไหม
มีแค่สองคน
มีอีกคนหนึ่ง
ใคร
อะไรอัศนีวสันต์
เพลงไหน
ช้างช้างที่รู้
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 ทางที่รู้เธอเลวอย่างไร ชาติแท้เห็นไหม ผมบอกว่ายังไงลูกทุ่งมันก็เหนือที่สุดๆแล้ว
โอ้แสดงว่าสตริงเอาลูกทุ่งไปอัดหมดเลย
ไม่จริงไม่จริงโอเคเรื่องนี้ยอมรับ แต่บอกเลยทุกวันนี้ครับ ทางสื่อมวลชนโทรทัศน์ช่อง7ช่อง9ช่อง31ช่อง5สตริงครอบงำหมดแล้ว
ออกทุกช่อง
ช่อง7 7สีคอนเสิร์ต
ครับผม
ช่อง5ลาโลกดนตรี
ครับ
ช่อง3ที่นี่
ฮะ
แล้วช่อง9อะไรอสมทนู่นอะไรจะไม่อะไรสตริง
ออกทุกช่อง
ทุกช่อง
7 วันคุณออกที แต่ลูกทุ่งครับผมออกทุกวัน
ไม่มีนะไม่มีเลย
คุณเปิดช่อง3ดูหรือเปล่าตอน 5:30ก่อนข่าวจะมานี่สายันไปทำสัญญาแล้ว15 ปีเต็มๆครับไปอัดให้ช่อง3แล้วคุณ
ไม่ตอน 5:00พอเปิดช่อง3เป๊ะร้องเลยคุ้มค่าทุกนาที ดูทีวีสีช่อง3
นี่แหละช่อง3สายันไปอัดแผ่นเสียงให้ช่องกับช่อง3แล้ว
จริงเหรอ
จริง 5:30เนี่ยเอาพี่นี่ที่นั่งดูอยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ที่บ้านอัดตอน 5:30ก่อนดูข่าวเพลงสายัน อ่ะเอา
อะไรเนี่ย ตกลงมึงเมาหรือกูงงเนี่ยฮะ ลองจริงหรือเปล่า
คุณลองเปิดทีวีดิ
ลองเปิดทีวีช่อง3
คุ้มค่า ทุกนาที
นั่น
ดู ทีวี สีช่อง สาม
โอ้ไอ้สีจับมือที